<laughs> โอ้ รอติดตามฮะ ว้า โอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าวมาดูความแรงของเจ้าหน้าปลาดุกกันนะ วันนี้ปลาดุก เจอกับ เจ้าขุนเงิน อยู่กับทีมงานของเสียตุ๋ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อยู่กับเจ้าคูบูต้าฮะ ไปดูพลังปั้มสายกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กับเมกา สองร้อยสิบ หรือว่าคอมมอนเรล แปด อี สองสี่ศูนย์ฮะ มาดูว่าเส้นทางเอ่อ เนืดๆแบบนี้ฮะเส้นทางแบบต้องใช้กำลังเยอะๆนี่ มาดูว่ารุ่นไหน จะแรงเร่นไหนจะสู้ทางมากกว่ากันนะฮะ ดูสภาพดินฮะโอ้ ไม่อยากจะพูดไม่อยากซีว่าวเลยฮะ อันนี้คือภาระอยู่ที่รถล้วนๆฮะแล้วก็อยู่ที่กำลังด้วยฮะ ตัวนั้นน่าจะเป็นร้อยเก้าสิบห้าผูกโบหรือเปล่าหรือว่าเดิมๆรถของพี่เสมฮะเสียเสม แล้วก็รถน้องนนท์มาวิ่งช่วยด้วยฮะ เดี๋ยวไปดูกันทีละคันเลย อันนั้นนี่เครื่องอะไร
เจ โอ แปด ซี ครับ
แปด ซี สองร้อยสิบ ตัวนี้ แปด ซี ปั้มสายฮะ มามาดูคันแรกเลยฮะร็อกกี้ ตัวนี้เครดิตจากช่างโมดวาวซิงสปริงโต ไม่อยากซีวาวฮะเบิ่งกันเอาเองฮะ แรงไม่แรงไม่รู้ ดูเอา อากาศร้อนครับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะใส่แว่นก่อน มันแยงตา คูบตาก็ทั้งวันเนี่ยร้อยกว่าเที่ยวนะฮะไม่ใช่ธรรมดา เจอทางแบบเนิร์ดๆครับโอ้โหเฟืองท้ายต้องระวังกำลังต้องได้ ถ้าติดแล้วไม่เหยียบต่อก็ นี่แหละฮะ รถก็จะเกิดชีวาวาย <laughs> ไปไม่ได้นี่โห อันตรายเหมือนกันนะฮะ ดูฮะทางมันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะตลอดเส้นทางเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันฮะ โอ้อากาศร้อนจริงพี่น้อง ร้อนตับแตกแล้ววันนี้ ไอ้ฝนก็มาอีก เกี่ยวข้าวก็ไม่ได้ จะทำอะไรก็ยากไปหมดแล้วฮะฝนมาเนี่ยข้าวก็ขายไม่ได้รถก็เกี่ยวไม่ได้ รถดินก็วิ่งลำบากโอ้ตาย โอ้ร่มก็ไม่ได้เอามาอีก โอ้ดำปีขมเอางิดเลยฮะงานนี้ผิวไม่ไหม้นะลอกๆเนี่ย โว้ว โว้วโว้ว โว้ ติดกระโปงเลย ไปแบบรูดๆเลยฮะติดกระโปงเลย มามาดูคันที่สองฮะพลังแปดซี เดิมโรงงาน หรือเปล่า เครดิตจากอูอินตาน โอ้ กันชนหน้านี่ยับเยินไปหมดแล้วฮะ ถ้าเจอร่องลึกๆแบบนี้นะฮะกันชนหน้านี่ส่วนมากก็จะถอดออกชิ้นหนึ่งนะฮะ หนึ่งชิ้นนะด้านล่าง เพราะว่าชายล่างนี่รับภาระ เป็นเกรดเดอร์เต็มๆหน้าเลยนะฮะดูอะสภาพยับเยิน ของน้องนนท์ก็เหมือนกันนะฮะดีถ้ามีกาดรองนิดหนึ่งอะไม่งั้นก็น่าจะไม่ต่างกันนะ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามชมฮะ โอ้ก็หลายตักก็กว่าจะเต็มฮะก็อาศัยความเร็วนิดนึงฮะ ไปฮะพลังแปดอีออกแปดซี โอ้ โอ้ โอ้ติดกระโปงเลยฮะเห็นไหมฮะ ไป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  โอ้ ดูฮะดู โอ้ พลังแรงๆเหลือๆฮะคันนี้ ดูฮะ รูดคานหน้ามาเลยกระโปงดันดินเลยฮะ เย้เย้ <laughs> โอ้ มาดูน้องนนท์ฮะ จะรอดหรือจะร่วงฮะตรงนี้ ตรงนี้คือเส้นทางวัดดวงเลยฮะตรงนี้
แต่กินรถผมเขา
ไหน
แต่ปีนร่องเลย
เมื่อกี้เขาคานหน้ากระโปงเขาดึงรูดมาเลยนะดันดินเหมือนรถไถเลยอ่ะปัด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  พลังแปดซีไปแล้วฮะ เดี๋ยวรอชมพลังแปดดีกันบ้างจะเป็นยังไงฮะ คันนี้ไปลงสนามมาแล้ว เนาะเต็มที่เลยนาย
เดี๋ยวผมปีนร่องกูเลย
เหรอโอ้รถแรงเนาะนายเนาะเดี๋ยวรอดูฮะตอนท้ายจะเป็นยังไง อู้อากาศร้อน มารอติดตามรอชมฮะ เมื่อกี้คันเมื่อกี้ก็กระโปงลากดินไปเลยฮะคานหน้าในถูอย่างกับรถไถไปเลย โอ้ตอนนี้ต้องขยันทำทางนิดนึงฮะ ไม่งั้นนี่ เปลืองน้ำมันนะ <laughs> เดี๋ยวรอให้เขาตักนิดนึงครับประมาณสิบกระตักนะฮะ ช้านิดนึงฮะแต่ก็ต้องอาศัยความคล่องตัวฮะ โอ้ดูจากรถทีมงานนะฮะน่าจะวิ่งกันใกล้ๆแค่นี้นะฮะดูว่าไปแป๊บเดียวก็มาเลยฮะ ไม่ถึงสิบนาทีฮะ มาอีกแล้ว คันเขียวเมื่อกี้ฮะหน้าปลาดุกสวนกันเมื่อกี้ฮะคันนี้ตักยังไม่เต็มเลย มารอติดตามฮะ ว้า <laughs> เดี๋ยว เหยียบคันเร่งน้อย โอ้ ปีนร่องฮะปีนร่องปีนร่อง เอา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 โอ้โห พลัง แปด อี ครับพี่น้อง <laughs> เจอดินเนืดๆก็ มี กระอักกระอ่วนเหมือนกันนะ อันนี้ก็ แปด อี เหมือนกันฮะจากทีมงานโชคลดาส่งเข้าประกวดโอ้โห แรงกันหมาตรงเตงตรงเตงเลยฮะ ตรงนี้ก็ลำบากนิดนึงฮะในช่วงออกตัวฮะดินมันเนิดนะ นาน อันนี้ยางเรเดียนด้วยฮะ โอ้ โหจมไปครึ่งล้อแล้ว เดี๋ยวรอติดตามฮะ เอ๊คนขับรถไถไปไหนอะ สงสัยต้องทำทางก่อนนะนิดนึงฮะไม่งั้น ลบหกล้อลำบากฮะ ก็จะมาจอดรอกันนิดนึงฮะเพราะว่าเราใช้รถขุดขนาดเล็กนะฮะ คูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์แปดศูนย์ ตัวเล็กฮะ แต่ก็อาศัยความไวฮะ มามาดูพลัง แปด อี ผู้หญิงขับครับคันนี้จากทีมงานโชคลดาส่งเข้าประกวด มาดูว่าจะรอดไหมทางออกแบบนี้ฮะเนินๆแบบนี้ เนินจริงๆฮะตัวนี้ก็เนี่ยติดคานหน้าเลยฮะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ฮะจมไปครึ่งล้อแล้วไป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  เอา โอ้โห โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอึบอึบอึบอีกนิดนึงฮะโอ้โหเอาใจช่วยเอาใจช่วย แบบนี้ถ้าจมแล้วอย่าไปดิ้นนะฮะมันอันตรายฮะเจ้านี้ดอกจอกครับฮีโน่ ตอนนี้ก็ต้องอาศัยเจ้าคูเบต้าฮะ มีผานดันหน้าด้วยฮะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ดันตรงเพลาท้ายนะฮะ อ้าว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 โอ้โหจานเขียว ขวานหอยตะลุมฮะ โอ้ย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 เหยียบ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  ไปได้ฮะโอ้โหเอาใจช่วยลุ้นท่านลุ้น ลุ้นระทึก <laughs> โอ้ยเจองานหินครับงานนี้ เดี๋ยวอาจารย์เขียวจะเกลี่ยดินหน่อยไหมฮะ เดี๋ยวคูโบต้าจะทำทางให้นิดหนึ่งฮะ นี่มีผานด้านหน้าด้วยฮะ ก็ใช้งานอเดนประสงค์ฮะรุ่นนี้ มีทั้งผานด้านหน้ามีทั้งโอ้โห นี่ฮะ โอ้ใหญ่เท่ากับเจ้าเจ็ดสิบหรือว่าร้อยห้าเลยนะผานด้านหน้าเนี่ย ทั้งกว้างทั้งยาวฮะ เดี๋ยวรอชมอีกสักคันหนึ่งฮะ มาดูเจ้าพลังเจ้าร็อก จากทีมงานโชคลดาหน่อย แรงไม่แรงไม่รู้ดินแบบนี้เดี๋ยว ลูกพี่จะแสดงให้ดูนะฮะโอ้โห แบบนี้เกรดได้เสมอนะฮะเนี่ยปรับหน้าดินได้เสมอมากเลยฮะ ว่าเนี่ยดูเอาฮะดูเอาฮะแม่ ปุ้งกีมันไม่กระดกฮะผานมันไม่กระดกนะ ผานหน้ามันไม่กระดกฮะแล้วก็ปรับพื้นได้เสมอนะฮะดู ดันกันไปแบบยาวๆฮะ อืม เนี่ย นี่ฮะ ดูแค่เดินรอบเดียวฮะเสมอเลยฮะตรงนี้ แม่ใช้งานในอเนกประสงค์ดีจริงๆฮะรุ่นนี้ คูโบต้า ไปครับเดี๋ยวส่งท้ายด้วยเจ้าร็อกกี้ฮะประจำทีมงานโชคลัดดาส่งเข้าประกวด มาดูฮะมันจะแรงออกจากตรงนี้ได้ไหมฮะหลายคันเลยฮะกระอักกระอ่วนนะฮะออกจากตรงนี้ฮะ เจจานเขียวก็ทำทางให้นิดนึงฮะ เดี๋ยวมารอดูฮะคันนี้ จะรอดหรือไม่รอดฮะ โอ้อากาศก็ร้อนพี่น้อง เอ่อก็จอดรอกันหลายคันฮะ เพราะว่าเทกันใกล้ๆ ไปฮะ ไป ไป โอ้ โอ้ โอ้ยออกก่อนได้เปรียบครับออกก่อนได้เปรียบฮะ อ่ะเดี๋ยวรอดูเจ้าฟูโซ่คันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปฮะ อ่ะส่งท้ายกันจริงๆฮะ กับเจ้าหัวโชกุนหรือว่าเจ้าหน้าปลาดุกฮะ อันนี้เครดิตจากอูแสนสุขาเพนฮะช่างผาดชุมพลบุรี ทีมงานโชคลัดดาเข้าประกวดอุ้ยควันหอยตะลุมเลย เดี๋ยวมารอดูมารอลุ้นกันฮะ จะรอดหรือเปล่า โอ้อากาศร้อนจริงครับพี่น้อง ทำอะไรก็ลำบากฮะ เครื่องรถก็ร้อนคนก็ร้อน แดดก็ร้อน พอร้อนร้อนเดี๋ยวฝนก็มาโอ้โหเอาใจยากจริงๆฮะเทวดาเรา โอ้โหร้อนขนาดมีควันออกจาก ไอ้ห้องเก๋งนะ <laughs> โอ้ อะ มารอลุ้นรอชมกันครับ อากาศมันร้อนนะคนก็ร้อนนะช่วงนี้ จอดรอยาวเลยฮะ นั่นเห็นไหมฮะ อืม ควันตุยๆเลย ไป มาร่วมลุ้นกันดูฮะ โอ้ โอ้ โอ้ย ติดกระโปรงแล้วครับติดกระโปรงแล้วครับ เนี่ยตรงนี้ดินมันน่วมฮะมันออกตัวก็ยากลำบากฮะ พอติดแล้วก็ล็อกล้อเลยฮะ ไปฮะสำหรับคลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมฮะ สวัสดีครับ น่าจะได้เวลากินข้าวหรือเปล่า